คดีนี้เกิดขึ้นในคฤหาสน์ของเศรษฐี ผู้จัดการบริษัทขายพืชผลส่งออกนอกซึ่งอยู่ในท้องที่สน.คลองตันสองสาวใช้เฝ้าบ้านถูกสังหารอย่างเหี้ยมเกรียม อีกคนถูกเผาเป็นตอตะโก กวาดทรัพย์สินไปได้แสนเศษ ทิ้งเงื่อนปมให้ตำรวจสับสน ว่าคนร้ายมีจุดประสงค์บางอย่างอยู่เบื้องหลัง สายงานผู้เกี่ยวข้องกับคดีนับตั้งแต่ร้อยเวรไล่เลียงขึ้นไปจนถึงอธิบดีกรมตำรวจ ต่างประชุมหารือเครียดและคอยรายงานผลคดีทุกระยะเป็นคดีฆาตกรรมตัวอย่างที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ คดีสังหารเหี้ยมรายนี้ เกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่คลึกโครมทั่วเมืองกรุงเมื่อเวลากลางคืนของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เสียงแตรรถเก๋งยุโรปราคาแพงดังขึ้นที่หน้าประตูคฤหาสน์หลังใหญ่ ซึ่งปลูกอยู่ในเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งไร่เศษ บ้านหลังนั้นอยู่ในซอยมีสุวรรณสามถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครเกือบสิบนาทีที่คนขับกดแตรเรียกให้คนในบ้านมาเปิดประตูรั้วแต่ก็หายเงียบไม่มีวี่แวว อันผิดปกติวิสัย ซึ่งเคยปฏิบัติประจำวัน มันหายหัวไปไหนกันหมดนะคนใช้พวกนี้ นายธนงศักดิ์ หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบสี่ปีเจ้าของคฤหาสน์หลังโออานั้นเอง เขาก้าวลงจากรถเก๋งยุโรปคันงามเดินไปเปิดประตูบ้านแล้วกลับมาขับรถเคลื่อนเข้าไปเก็บในโรงรถก่อนที่จะเดินสำรวจดูความเรียบร้อยภายในบ้าน เอ๊ะทำไมมันเงียบอย่างนี้นะไอ้สปีดตัวเล็กก็ไม่เห็น นายธนงศักดิ์บ่นกับตัวเองคำว่าไอ้สปีดหมายถึงสุนัขพันธุ์สปีดสีขาวตัวเล็ก ซึ่งเจ้าของบ้านเลี้ยงเอาไว้สามตัวคอยเห่าคนแปลกหน้าที่เข้ามาภายในบริเวณบ้าน เขาเดินย่องมาที่หน้าห้องคนใช้ ซึ่งเจ้าของบ้านปล่อยให้เฝ้าบ้าน เวลาที่ตัวเองไปทำงานตอนกลางวัน ประตูห้องด้านหน้าเปิดแง้มเอาไว้แต่บนโต๊ะรีดผ้ามีเตารีดตั้งคาอยู่ เสื้อผ้ายังกองเอาไว้แสดงว่าไม่มีใครอยู่เลย นายธนงศักดิ์ก้มมองนาฬิกาข้อมือ มันบอกเวลาสองทุ่มแล้ว แต่ไฟทุกดวงปิดสนิทความผิดปกติเหล่านั้น เตือนเขาให้รู้ว่า มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในทางที่ไม่ดี เกิดขึ้นภายในคฤหาสน์หลังงามนั้นเป็นแน่แท้ เขารีบผละออกจากบริเวณบ้าน วิ่งกระหืดกระหอบไปยังบ้านหลังเล็ก ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เร็วเข้าเถอะสงสัยบ้านหลังใหญ่จะเกิดเหตุว่ะปิดไฟเงียบ นายธนงศักดิ์เจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่ บอกกับเด็กหนุ่มสองคนนั่นคือนายเกียรติกุลหลานชายเจ้าของบ้านกับนายประสบ ซึ่งทั้งสามได้หวนกลับมาดูสิ่งผิดปกติที่บ้านหลังใหญ่พร้อมกัน แล้วทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยขึ้น นาทีต่อมาเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นที่หน้าโต๊ะร้อยเวรสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน เวลา ยี่สิบนาฬิกาเศษ ร้อยตำรวจตรีสมยศอรุณสวัสดิ์ร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อเอื้อมมือมารับสายรายงานตัวแล้วเงียบงันไปชั่วครู่ มีคดีฆ่ากันตายสองศพที่บ้านของคุณประวิตรอยู่ในซอยสามสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเขตพระโขนงนี่เองครับหมวด รอสักครู่นะครับอีกประมาณสิบห้านาทีผมจะไปถึงที่นั่น รถเก็บศพของมูลนิธิร่วมกตัญญูเปิดไซเรนขอทางนำหน้ารถร้อยเวรไปถึงบ้านที่ได้รับแจ้งซึ่งบรรดาไทยมุงที่ทราบข่าว เริ่มแห่กันมาออที่หน้าประตูรั้วของคฤหาสน์หลังใหญ่เต็มไปหมด เป็นเวลาเดียวกับที่นายประวิตรผู้จัดการบริษัทส่งออกพืชไร่และนางปริชาติซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุได้เดินทางมาถึงพร้อมตำรวจ เกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจฆาตกรรมครับคุณมาถึงก็ดีแล้วช่วยนำตรวจที่เกิดเหตุหน่อยเถอะ ผู้หมวดหนุ่มรูปหล่อขอความร่วมมือกับเจ้าของบ้าน จากนั้นก็เดินนำหน้าเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปภายในบ้านหลังใหญ่ ศพคนตายอยู่ชั้นบนครับหมวดเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชั้นบน เปิดประตูห้องนอนเข้าไปซึ่งห้องนั้นเป็นห้องของนายเกียรติชนกลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดของนายประวิตรทุกคนต้องตะลึงงัน เมื่อพบศพของหญิงสาวนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงนอน มือถูกมัดไพล่หลังแม้จะมีผ้าคลุมหน้าและศีรษะเอาไว้จากเสื้อสีเขียวกับผ้าถุงลายสีเขียวอ่อนที่คนตายสวมใส่อยู่เจ้าของบ้านก็บอกตำรวจได้ทันทีว่าศพนั้นคือนางแจ่มจันทร์หรือแดง สาวใช้วัยยี่สิบเจ็ดปีซึ่งมีบ้านเดิมอยู่ในตำบลหนองป่าคลั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลังจากการตรวจดูบาดแผลพบว่าถูกยิงเข้าบริเวณอกซ้ายและทางด้านหลัง ภายในห้องน้ำใกล้กับห้องนอนชั้นบนนั้น อีกศพถูกเผาไหม้เกรียมช่วงส่วนบนดำเป็นตอตะโกจนทุกคนต้องเบื่อหน้าหนีสภาพศพนั่งเหยียดขาอยู่ใต้ฝักบัวภายในห้องน้ำมือถูกมัดไพล่หลังเช่นเดียวกับศพแรกแต่ถูกมัดที่ข้อเท้าด้วย จากผ้าถุงลายแดงที่เหลืออยู่ส่วนล่าง ซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าคนตายคือสาวใช้ภายในบ้าน ชื่อนางสาวทัศนีวรือน้อยอายุยี่สิบปีบ้านเดิมอยู่ในตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดภาพของการสังหารเหี้ยมสองศพ ต่อหน้าต่อตาผู้หมวดหนุ่มรูปหล่อทำให้ร้อยตำรวจตรีสมยศ อรุณสวัสดิ์ร้อยเวรสอบสวนต้องรีบรายงานผู้บังคับบัญชาไปตามลำดับชั้น เพราะคดีฆาตกรรมรายนี้ ไม่ใช่ฆาตกรรมธรรมดา มันเป็นพฤติกรรมเหี้ยมเกรียมเกินกว่าที่ผู้หมวดหนุ่มจะรับผิดชอบด้านคดีได้ จึงได้มอบศพคนตายทั้งสองให้มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อพิสูจน์หารายละเอียดในคืนเดียวกัน นายตำรวจใหญ่น้อยที่ให้ความสนใจเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีสังหารเหี้ยมสองสาวใช้นี้เริ่มตั้งแต่ พลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจโทสำเนาวิทิตบรการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธนูหอมหวนผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้พันตำรวจเอกโสพลวรชนนท์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมชันสูตรพลิกศพมีพันตำรวจเอกพิเศษนายแพทย์ประเภทคุ้มภัยรองผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา และร้อยตำรวจเอกโชติกรบำรุงกรณี จากกองพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจซึ่งอธิบดีกรมตำรวจได้สั่งให้เข้าร่วมประชุมทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อคลี่คลายคดีสังหารเหี้ยมที่สน.คลองตันโดยพลตำรวจเอกณรงค์ได้เดินเครื่องไขลานตำรวจด้วยตัวเองการประชุมวิเคราะห์เหตุผลของหลายๆฝ่ายพอสรุปได้ว่า เป็นการสังหารเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์เพราะคนร้ายได้ทรัพย์สินไปหลายรายการ ทั้งเงินสดเครื่องเพชรมูลค่าร่วมแสนบาทเพื่อติดตามผลคดีสังหารเหี้ยมในเมืองกรุงรายนี้ได้ผลรวดเร็วยิ่งขึ้นตำรวจนครบาลได้แบ่งงานกันเป็นชุดให้ตำรวจท้องที่สน.คลองตันโดยพันตำรวจโทชัยรัตน์มีปรีชาเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนพันตำรวจตรีวิสิทธิ์นิมิตกุลเป็นหัวหน้าชุดสอบสวน ทั้งนี้ให้ประสานงานกับกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลใต้จากคดีดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากนายตำรวจชุดสืบสวนและสอบสวนคดีสังหารเหี้ยมรายนี้ ได้วิเคราะห์ออกมาว่าคดีนี้อธิบดีกรมตำรวจและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ความสนใจมากเพราะถือเป็นคดีสังหารเหี้ยมในกรุงเทพมหานครบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนายประวิตรนางปริชาติซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ย่านคลองตันคนตายเป็นคนใช้ภายในบ้าน คือนางจำจันหรือแดงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บ้านเดิมอยู่เชียงใหม่ถูกมัดมือยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองเข้าบริเวณหน้าอกและสีข้างรวมทั้งหมดสองนัดส่วนคนใช้อีกคนที่ถูกสังหารตายอยู่ในห้องน้ำ คือนางสาวทัศนีหรือน้อยอายุ ยี่สิบ ปี บ้านอยู่ร้อยเอ็ดถูกมัดมือมัดเท้า ศพถูกใช้แอลกอฮอล์ราดแล้วเผาส่วนช่วงบนคือจากเอวไปถึงศีรษะผลพิสูจน์ออกมาว่าก่อนถูกเผามีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองเช่นเดียวกันเศรษฐีนายจ้างของสองสาวใช้ผู้เคราะห์ร้าย ยืนยันกับตำรวจว่า สาวใช้ทั้งสองคนเป็นคนดีไม่เคยทำให้นายจ้างหนักใจเพราะการรับตัวมาทำงานรู้จักต้นต่อมีผู้ติดต่อฝากมาไว้ใจได้ไม่ใช่จากสำนักงานที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าสำหรับทรัพย์สินที่คนร้ายเอาไปนอกจากเงินสด สองหมื่น บาทเศษแล้วยังมีเครื่องเพชรหลายรายการเป็นมูลค่าประมาณแสนบาทเศษ ส่วนหลักฐานที่ตำรวจได้ประกอบคดีมีบุหรี่กรองทิพย์ที่ยังไม่ได้สูบอยู่ในห้องน้ำสาวใช้รวมทั้งหมดสี่มวน ลักษณะของบุหรี่ที่พบบรรจุอยู่ในซองกระดาษแก้วเข้าใจว่าเป็นของคนร้ายที่แบ่งซื้อจากซอง นอกนั้นมีเสื้อแจ็คเก็ตผ้าร่มและกางเกงขาสั้นลายพรางแบบทหารซึ่งกองปะปนกับเสื้อผ้าของคนตายอยู่ภายในห้องคนใช้ที่สำคัญทำให้เป็นเหตุจูงใจตำรวจมากคือจดหมายรักแบบมิตรสัมพันธ์หรือมาลัยเสียงรักของคนตายทั้งสอง ประเด็นนี้ตำรวจพบว่า นางสาวทัศนีหรือน้อยมีจดหมายรักจากมิตรทั่วไปรวม สี่ร้อย ฉบับเศษส่วนมากจะเป็นทหารตำรวจที่อยู่ตามชายแดนซึ่งมีความเงาว้าเหว แล้วใช้จดหมายระบายความเงียบเหงาในหัวใจแต่ละฉบับบรรยายหยดย้อย นักเขียนรางวัลสังเงินอย่างอิงอ่อนก็ต้องหลบชิดซ้าย มีการลงบัญชีประจำวันไว้ในสมุดบันทึกว่า มิตรชายที่เสี่ยงมาลัยรักไปนั้นคนใดส่งมาแล้ว และตัวนางสาวทัศนีตอบส่งใครไปแล้วจัดคิวส่งตอบรับไปตามลำดับนี่ก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งของคนเราได้เหมือนกัน เขาเงื่อนของคนร้ายที่ตำรวจพบจากรอยนิ้วมือในท้องที่เกิดเหตุซึ่งคนร้ายทิ้งร่องรอยเอาไว้คาดว่าจะมีไม่น้อยกว่าสองคนและเวลาที่เกิดเหตุอยู่ในระหว่างเวลา สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ช่วงบ่าย มีคนพบศพแจ้งเหตุตอนสองทุ่ม ซึ่งมันตรงกับคำให้การของพยานว่าในช่วงเวลาบ่าย ได้มีชายหนุ่มสองคนขับขี่รถเครื่องมอเตอร์ไซค์มาหาสองสาวใช้ แล้วหายเข้าไปในบ้านโดยมีหนึ่งในจำนวนคนตาย ออกมาเปิดประตูรับเชื้อเชิญเข้าบ้านอย่างดี ลักษณะของพฤติเหตุตามปกติสุนัขพันธุ์สปิตสีขาวสามตัวที่เจ้าของบ้านเลี้ยงเอาไว้เห่าคนแปลกหน้าจะอยู่บริเวณบ้านไม่ห่างจากตัวคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่ตอนที่พยานไปพบครั้งแรกเห็นสุนัขทั้งสามถูกขังอยู่ในห้องคนใช้แสดงว่าคนใช้ จะต้องเรียกสุนัขเข้าไปขังไว้ เพื่อไม่ให้เห่าชายทั้งสองซึ่งมีความสนิทสนมกับคนตายหรือเพื่อไม่ให้สุนัขวุ่นวายส่งเสียงรบกวน มันเข้าลักษณะเดียวกับสภาพศพของนางสาวทัศนีหรือน้อย ถูกมัดมือมัดเท้าแล้วยิงด้วยปืน ซ้ำยังเอาแอลกอฮอล์ราดแล้วเผา คล้ายกับจะมีความโกรธแค้นหรือว่ากลัวนางสาวทัศนีจะไม่ตายหรือมีเหตุจูงใจอีกหลายอย่างที่ทำให้ทางตำรวจเชื่อว่า นางสาวทัศนีต้องรู้จักกับคนร้ายคนใดคนหนึ่งเป็นการส่วนตัวอย่างแน่นอน ตำรวจมุ่งประเด็นมาที่จดหมายและมิตรสัมพันธ์ซึ่งเป็นมาลัยเสี่ยงรัก ที่ทหารตำรวจตามชายแดนชอบเขียนติดต่อกับมิตรแนวหลังโดยใช้หนังสือพิมพ์เป็นสื่อกำลังฮิตเป็นแฟชั่นโดยคนหนุ่มคนแก่ที่ชอบสนุกหาความสุขทางใจทั้งหลายเชื่อมั่นในวลีที่ว่า แม้โลกนี้จะเป็นเวทีการต่อสู้ เราจะอยู่กันอย่างมิตรนั้นผิดด้วยหรือ คนร้าย อาศัยสื่อสัมพันธ์ทางจดหมายติดต่อกับสองสาวใช้ก่อนที่จะก่อเหตุขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว ในท้องที่สน.บางเขน มีคดีสังหารสาวใช้ ในแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ในที่เกิดเหตุคนร้ายก็ทิ้งเสื้อเครื่องแบบคล้ายทหารเอาไว้ให้ตำรวจแกะรอยสอบพบจดหมายในห้องคนตายคนร้ายใช้จดหมายเป็นสื่อสัมพันธ์ติดต่อ จนกระทั่งเข้าถึงตัวสาวแล้วก่อเหตุสยองขึ้น รูปการคล้ายกันอย่างน้อยการที่สุนัขสามตัวถูกนำไปขังไว้ในห้องคนใช้ก็พอจะบอกเราได้ว่าคนที่เข้าไปในบ้านต้องเป็นคนคุ้นเคยกับคนตายทั้งสองเราเชื่อว่าแนวทางการสอบสวนนี้ไม่ผิดแน่นอน พันตำรวจตรีวิสิทธิ์นิมิตกุลสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี ได้ให้ความเห็นถึงผลคืบหน้าของคดีการสืบสวนสอบสวนคืบหน้าต่อไปอีกว่าเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้วได้มีชายหนุ่มมาหานางสาวทัศนีหรือน้อย อ้างว่าเป็นน้องชายรับราชการทหารตำรวจสืบทราบได้ความว่า ชายหนุ่มผู้นั้น ไม่ได้เป็นน้องชายของนางสาวทัศนีหรือน้อย แท้จริงเป็นมิตรสัมพันธ์ทางจดหมายเป็นทหารเกณฑ์อาจจะเป็นไปได้ หนุ่มทหารเกณฑ์ผู้นั้นซึ่งเป็นหนึ่งในมาลัยเสี่ยงรักจำนวนสี่ร้อยฉบับน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสังหารสองสาวใช้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ดีพนักงานสอบสวนกำลังตรวจจดหมายแต่ละฉบับอย่างละเอียด แล้วก็มอบหมายให้ชุดสืบสวนออกติดตามที่อยู่ตำรวจทหารที่เป็นมิตรสัมพันธ์กับคนตายซึ่งส่วนมากประจำอยู่ตามกรมกองต่างๆเพื่อตรวจเช็ควันเวลาและจากรายงานล่าสุดแจ้งว่าหลักฐานต่างๆมาหยุดอยู่ที่อดีตทหารเกณฑ์ผู้หนึ่งซึ่งตำรวจได้นำสุนัขตำรวจชื่อบอยไปดมเสื้อผ้าที่ปะปนอยู่ในห้องคนใช้บอยสุนัขตำรวจได้งับคาบเอาเสื้อผ้าชุดพรางแบบทหารที่ตำรวจยึดมาไว้ประกอบคดี เขาเงินที่ได้จากเสื้อผ้าชุดพรางทหารและจดหมายรักของอดีตทหารเกณฑ์ผู้นั้น ทำให้ตำรวจชุดสืบสวน ต้องออกทำงานอย่างหนักเพื่อควานหาตัวคนร้ายที่เข้าโจรกรรมและก่อเหตุขึ้นตามคำสั่งอันเฉียบขาดของอธิบดีกรมตำรวจ ไม่แน่นักหรอกครับข้อมูลใหม่ที่เราได้มา อาจจะเป็นพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์รับจ้างสวมรอยก็ได้ เราเชื่อว่าคดีนี้ต้องได้ตัวอย่างแน่นอนและนี่เป็นคำยืนยันจากนายตำรวจผู้เกี่ยวข้องกับคดีให้ความหวังเอาไว้เพราะเนื่องจากคดีนี้ประชาชนในกรุงเทพและต่างจังหวัด ได้ให้ความสนใจกันอย่างกว้างขวางคงไม่เกินความสามารถของตำรวจนครบาลหรอกครับ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ